เจริญธรรมสำนึกดีคุณลูกทุกท่านค่ะ ชื่อสุนันท์ พานิชนะคะ อายุ ห้าสิบสอง ปี อยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ นักศึกษาปริญญาปัญญาตรีรุ่น หก เดือนและ เจ็ด ปีค่ะ วันนี้ก็มาส่งกันบ้านนะคะ ค่ะ ก็ตั้งใจว่าต้องมาให้ส่งให้ได้วันนี้ค่ะ รอคิวว่าถ้า ถ้าไปทำธุระมาวันนี้ก็คง คงอาจารย์คงไม่ได้ มาไม่ทันอย่างนี้นะคะ ก็เลย ยังไงก็ต้องรอให้เป็นคนสุดท้ายดีกว่า คงจะมีเวลา ก็เป็นคนสุดท้ายจริงๆเลย วันนั้นก็เหมือนกันวันก่อนนะคะ หนูก็เป็นคนสุดท้าย วันนี้เออก็จ้องเตรียมตัวเอาคนสุดท้ายก็แล้วกัน ถ้าฟ้าเมตตาก็ เกือบเป็นคนสุดท้ายก็เป็นคนสุดท้ายจริงๆเลยเนาะวันนี้ ก็ถือว่า มีเรื่องราวมากมายเนาะ มีเวลาพอไหมคะพี่นิดหน่อยคะอาจารย์ อ่า พอดีเมื่อวานนี้เนาะไม่ได้ส่งกันบ้าน เพราะว่าไปออกหน่วยนะคะ เป็นอสมจุดคัดกรองนะคะ ตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง เวลาเกือบสามทุ่มกับสี่ทุ่มเข้าบ้านนะคะ ก็มีเหตุปัจจัยหลายๆอย่าง ที่จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ เป็นเรื่องที่ว่าเราเจอทุกเรื่องราวล้วนแต่ดีทั้งนั้นเลย เหตุปัจจัยทั้งไม่ดีแล้วก็เราเปลี่ยนปัญญาญาณของเราให้เป็นสิ่งที่ดีเนาะ เมื่อวานนี้เป็นจิตใจที่ว่ากล้านะคะ เมื่อวานนี้เนาะมี มีเรื่องเล่าสู่กันฟังว่า อ่า มีคนหนึ่งเข้ามาสังเกตการณ์เนาะ เหมือนเรารู้สึกว่ามันแยกพรรคแยกพวกกันนะคะ คือพวกหนูเป็นหน่วยกรรมการทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน ก็คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งละ หนูก็ส่วนหนึ่งหนูก็ได้ทำอาหารไปร่วมให้กับเขากิน เขาก็กินกับหนูทุกคนนั่นแหละค่ะ คือเตรียมอาหารไปอาหารเจนะคะเนาะ อาหารปลอดเนื้อสัตว์ไปทั้งเจ และทีนี้พวกเขาก็สั่งอาหารกล่องมา อีกคนหนึ่งน่ะ เขาเป็นคนไม่ใช่กรรมการ แต่เขามานั่งสังเกตการณ์เป็นตัวแทนของ ผู้สมัครนะคะ เขาไม่ได้ห่อข้าว เพราะว่าเขาไม่มีเนาะ คนนู้นก็ไม่ให้ คนนี้ก็ไม่ให้ เขาคนนี้เขาก็ปกติแล้วเขา เขาปฏิเสธการไม่ การกินเจอะไรอย่างเงี้ย คือเขารังเกียจชิงชังว่างั้นเถอะ แต่ปกติแล้วเราก็คุยกันอยู่แล้วแหละกับคนกับเขา แต่ว่าเขาไม่กินเลย เขาไม่เอาเข้าปากเลย คนคนนี้เขารู้ แต่ทุกคนในหมู่บ้านนี่คนนี้นี่ คนคนนี้เขารู้ว่าเขาไม่กินเจ ไม่กินมังอะไรไม่ คือถ้าพูดถึงเจอะไรอย่างนี้เขาจะอ่ะจะอ้วกอย่างเงี้ย เขาเป็นคนมีปฏิกิริยาอย่างเงี้ย แต่เมื่อวานนี่เป็นเหตุปัจจัยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คนอื่นเขาได้กินข้าวห่อหมดทุกคนแต่เขามานั่งแต่เหมือนเป็นคนนอกคณะกรรมการหนูก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีไหม ห่อข้าวมาเผื่ออยู่กับข้าวเผื่ออยู่ทุกคนน่ะเขาได้กินอาหารกล่องหมดเขาบอกว่าคนอื่นเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้น อันนั้นเล่าบอกกินขออนุญาตใส่ภาษาลาวเนาะเพิ่นว่าเล่าบ่ฮู้กินดอกอันนี้นักสั่นนั่นพวกเฮากินได้หมดเพิ่นน่ะเอหนูก็เลยมีจิตกล่าวโทษคนอื่นนิดนึงว่าสะกิด แล้วเจ้ากินได้หมดกับข่อยทุกอย่างแต่เจ้าคือบ่เอาให้เรากินในเมื่อเราบ่อยากกินตัวนี้ว่าซั่น <laughs> หนูก็เลยคิดว่าทุกคนก็ต้องหวงแหนของที่เขากินทุกวันอยู่แล้วเนาะเขาลงทุนซื้อข้าวกล่องมาเขาก็ไม่อยากแบ่งปันหนูก็เลยมาคิดว่าเออการแบ่งปันเป็นเรื่องที่ดีงามเนาะเราให้ให้เขาเยอะๆให้เขามากๆโดยไม่คิดอะไรแต่คนอื่นทำไมเขาไม่คิดเหมือนเราบ้างเราก็มีจิตใจเปรียบเทียบอย่างนี้เราคิดผิดหรือเปล่าเนาะคิดอย่างเงี้ยก็เขาก็ไม่ยอมกินไม่ยอมเอาคนอื่นเขาก็ไม่ยอมให้สละเขาก็นั่งหิวอยู่นั่นแหละเขาไม่ยอมกลับบ้านเพราะว่าเขาคิดว่า ถ้ากลับบ้านไป อ่านคนที่ให้เขามานั่งเฝ้าก็อาจจะดูไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้เขาบอกว่ากลับไปบ้านไปกินข้าวก่อนก็ได้ไม่เป็นไรมีเวลาเยอะอยู่คนน่ะ ไม่เป็นไรดอกไม่เป็นไรเดี๋ยวอดเอาไว้อดเอาไว้มันจะนานนะเออประมาณเสร็จก็ประมาณ คะแนนเสร็จก็ประมาณทุ่มสองทุ่มนั่นแหละมันจะหิวนะ เขาก็ไม่ไปไปเอ๊ะก็จะทำยังไงดีเอาผลไม้กินไหมผลไม้เขาก็ไม่เอาอันส่วนที่ของหนูนะคะมีเขาก็ไม่เอาตกลงเขาหิวเมื่อวานนี่แปลว่าทำงานรู้สึกคุ้นคิดแต่กับเขาจิตไม่ตกวางไม่ลงเลยเรากล้าที่จะทำดีแต่ทำไมเขาไม่ยอมรับเลยเนาะก็คิดไปคิดมาทำงานไป นั่งมองแต่เขาเขาคงจะหิวเขาคงจะเหนื่อยก็เลยไปหยิบเอานมมาให้เขากินกินนมบ่กินนมของข่อยบ่นี่กับขนมปังว่างั้น คนอื่นเขาก็มีส่วนตัวทุกคนแจกให้แจกให้แต่หนูน่ะมีอาหารไปสมทบเยอะเนาะก็ของหนูก็กระตุนไว้ให้กับเขาอ่ะเอาของข่อยไปก็ได้ เลยให้ก็เลยมาคิดอย่างนี้โอ้ยหนูก็คิดแย่หรือเปล่าเนาะเราเราสงสารสารเขาแต่คนอื่นทำไมไม่สงสารก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เอากล่องของเขานี่ให้เขา อันตัวเองกินได้กับเจเราได้กินของเราได้ทำไมไม่ให้หนูก็เลยมาคิดว่าตัวเองแย่หรือเปล่าเนาะที่มีคิดกล่าวโทษอย่างนี้ คิดไปคิดมาไม่คิดดีกว่าเนาะ ตัดใจ เกือบทั้งวันเออวางลงปลงตกเบาใจหน่อยเอออะมองเขาแบบไม่เป็นไรหรอกเนาะเขาก็คงทนได้แหละเออคิดไปคิดมานานไปจบรายการไม่คิดเลย <laughs> ลืมวางให้ลงปลงให้ได้ค่ะเสร็จแล้วประมาณสองทุ่มเอาหีบไปส่งนับคะแนนเสร็จเรียบร้อย ไปตรงนั้นไปเจอข้าวต้มเขาเตรียมไว้นะคะให้คณะกรรมการไปส่งเขามีจะมีข้าวต้มร้อนๆแล้วก็คนเดียวที่ไม่ได้กินตรงนั้นเขาก็รู้โอ้ยพี่พี่สุนันท์มาแล้วเจ้าหน้าที่พนักงานอะไรเขาก็รู้นะปกติแล้วหนูก็ทำอาหาร เจขายอยู่แล้วไปส่งตามสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปอบตบ้างโรงเรียนบ้างเขาก็รู้เนาะแล้วก็เลยอ๋อพี่พนักพนักงานการคลังก็บอกพี่สุนันท์ไม่ได้กินอะไรกับเขาเลยทำไงล่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกินน้ำก็ได้มีน้ำเปล่ากินไหมมีมีมีเขาก็วิ่งหากุลีกุจอเราก็คิดว่าเออนี่บอเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่ว่าเรามุ่งมั่นทำความดีให้กับคนคนหนึ่งแต่มีอีกคนหนึ่งทำความดีให้กับเราเนาะเป็นเรื่องที่ว่าเราต้องสามารถส่งต่อให้กับคนเยอะๆแล้วเราก็ทำดีให้เยอะๆแล้วก็ทำดีให้มากๆส่งต่อความดีให้ดีที่สุดอย่างนี้แหละเนาะก็คิดว่าอย่างนี้นะคะ <laughs> ก็มีประมาณแค่นี้แหละค่ะถ้าพูดไปอีกได้ไหมเนาะนี่เวลามีไหมคะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละค่ะอาจารย์ ก็คิดว่าสิ่งที่ คุณคิดก็คือว่าบางครั้งเนาะ เรากัดกุ้มกังวลใจถ้าเราไม่ได้ศึกษาฟังธรรมคือกลับบ้านแต่ละครั้งแต่ละวันอย่างนี้นะคะนะคะก็คือเราต้องมีโอกาสเปิดฟังธรรมมาทำกับข้าวแล้วก็เปิดฟังฟังธรรมเพราะว่าเราไปหน่วยอะไรอย่างนี้เราไม่มีโอกาสทำนี่แหละเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่หนูได้มีโอกาสฟังธรรมข้อนี้ หยุดความความกลัวด้วยความกล้าก็เลยกล้าที่จะพูดกับคนนี้เพราะปกติแล้วคนคนนี้เนี่ย เขาไม่ชอบอาหารเจอยู่แล้วแต่เราก็มีปฏิสัมพันธ์เขามาขอหญ้าขออะไรขอเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรที่นาเราหมด คือเขาดีกับเราหมดทุกอย่างให้เราใช้เขาทุกอย่างแต่เขาไม่ยอมกินอะไรจากเราเลย
อืม
หนูก็เลยว่าเออเนาะเป็นอย่างนี้
จ้ะ
ขอขอเสนอมุอ่า
นี่เอง
อนุโมทนาคุณสุนันท์นะคะ ขอเสนอมุมมองที่ที่มองเห็นนะคะ
เออ
ว่าคุณสุนันท์เอาใจตัวเองอะค่ะ ไปไปอยู่กับคนอื่น เพราะว่ามีความอยากจะเอื้อเฟื้อนะคะ
ค่ะ
แล้วมองเห็นความความทุกข์ที่เกิดขึ้นในตัวเองไหมที่มันไม่ได้อย่างใจอะค่ะ แล้วได้ล้างไหม คือเราไม่ได้อย่างใจว่าเราอยากให้เขากิน เออ แล้วเขาก็ไม่กิน หรือว่า
ไม่กิน
เราเราไปอยากให้เขาเราไปคิดแทนเขาอีกว่าเขาจะหิวหรือเปล่า แล้วเราก็ไปไปไปทุกข์เออว่าเขากลัวว่าเขาจะหิว กลัวว่าเขาจะหิว
ค่ะ
ลืมดูใจตัวเองหรือเปล่าคะ อันนี้ลองกลับมาทบทวนดูนะคะ นี่สำหรับมุมมองป้าค่ะ เชิญท่านอื่นค่ะ
ค่ะ
มีการใช้ความกล้าอยู่นะ กล้า กล้าข้อที่ ข้อที่สามใช่ไหม อสุนันท์กล้าแปดข้อน่ะ กล้าแปดข้อนี้เรา เรา กล้าข้อที่เมื่อมันไม่เกิดดีดังใจหมาย เราก็กล้าที่จะ เมื่อมันมีวิบากร้ายขวางใช่ไหม ถือว่าเป็นวิบากร้ายขวางนะคะ ถ้าเรามา มาลองเช็คดูในกล้าแปดประการน่ะนะคะ ที่เราจะล้างทุกข์ของเรา เพราะว่าเราปรารถนาดีต่อคนอื่นนั่นแหละ แต่จริงๆมันก็จะมีวิบากร้ายที่ขวางอยู่ ที่ทำให้ท่านก็เข้ามาถึง เข้าถึงอาหารมังสวิรัติไม่ได้
ค่ะ
โดยที่ท่านก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือมีวิบากร้ายขวางก็เลยเข้าถึงไม่ได้ แต่ว่าเราน่ะอยากให้ท่านได้รับสิ่งนี้ แล้วพอเรารู้สึกอยากนี่ค่ะ เราก็ มันเป็นความอยากให้เกิดดีใช่ไหมคะ อยากให้เกิดดี แต่เมื่อดีไม่เกิดนะ ดีไม่เกิด เราก็ กล้าที่จะให้ดีไม่เกิดได้ เมื่อมีวิบากร้ายมาขวางนะคะ สุดท้ายคุณสุนันท์ก็ ก็วางใจได้อยู่ แต่ใช้เวลามากไปนิดนึง
ค่ะใช่เลย
ทำให้วันนั้นอ่ะวันให้ทำให้วันนั้นน่ะ เราออก คือ ถ้าเราจะไปทำความดีอย่างอื่น เราก็เลยยังคุ้นคิดเรื่องนี้อยู่นะคะ
ค่ะ
ทีนี้น่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เพียงแค่ว่าเราใช้เวลาเยอะ แต่ว่าคุณสุนันท์ทำได้อยู่นะคะ ตรงนี้น่ะ ถ้าเราอ่ะต่อไปเราก็อาจจะใช้เวลาน้อยลงได้ เราปรารถนาดีต่อผู้อื่น เราอยากให้เกิดดีนั่นแหละ แต่เมื่อ เมื่อดีมันเกิดไม่ได้ เพราะมีวิบากร้ายมาขวางอยู่ ก็คือมีกิเลส กิเลสวิบากเราวิบากเขานั่นแหละ ขวางกันทำให้อ่ะมันเกิดดีแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็วางใจ เราก็กล้าที่จะให้มันเกิดสิ่งนั้นได้ เออไม่เกิดก็ไม่เกิด ไม่กินก็ไม่กินอย่างนี้นะคะ ก็วางใจเราก็จะได้ไปทำอย่างอื่นได้ได้เร็วขึ้น แต่ตรงนี้น่ะเป็นเห็นข้อดีของอสุนันท์ก็คือจับกิเลสได้อยู่ รู้ว่ามันมีความอยาก อยากให้เกิดดี ปรารถนาดีต่อเขานั่นแหละ นี่ นี่เป็น นี่เป็นขั้นตอนที่ช่วงนี้อาจารย์จะสอนย้ำเรื่องนี้เลยค่ะ ร้ายนะเราไม่เอาอยู่แล้ว หรือว่าทำชั่วนะเราไม่ทำอยู่แล้ว เราอยากให้เกิดดี แต่อยากให้เกิดดีได้ก็ต้องวางดีได้เหมือนกัน ไม่เกิดดีก็ได้ เราจะต้องทั้ง เกิดดีก็ได้ ไม่เกิดดีก็ได้ เราถึงจะเป็นความผาสุกที่แท้จริง จริงๆอยากให้เกิดดีนะ มันก็ มันก็คิดได้ทุกคนนั่นแหละใช่ไหมคะ มันง่ายอยู่นะ
อืม
ง่ายอยู่ แต่ว่ามันเกิดดีไม่ได้เนี่ย ต้องวางใจยังไงนี่แหละ ถ้าเราวางใจได้นี่คือจุด คือจุดสำคัญเลย คือจุดพ้นทุกข์ของเรานะคะ ได้เห็นความเบิกบานในการส่งการบ้านนะคะ แล้วเรื่องที่เล่ามาเนี่ยจริงในเนื้อหานั้นเราก็มีความเบิกบานอยู่แล้วที่ได้เห็นกิเลสของเรา โอ้ยมันทำไมวางไม่ได้เนาะ มันปรารถนาดีต่อเขา ดีไม่เกิดมันก็ไม่ยอมวางอย่างนี้นะคะ อ่า สุดท้ายก็วางได้นะคะ อนุโมทนาด้วยค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้